แฟนๆ เรียกร้องให้มีการ rematch ครั้งใหญ่ ระหว่างตำนานคิกบ็อกซิ่งอย่างซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน และชิงกิตอัลลาซอฟ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากที่แอดมินครับได้พูดเรื่องของซุปเปอร์บอนกับชิงกิตอาลาซอฟในการ rematch ครับ และหลังจากนั้นเองครับก็มีสื่อใหญ่นำเสนอข่าวในหัวข้อประเด็น topic คล้ายๆกันด้วยครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นเดียวกันเลยครับสำหรับแฟนๆมวยทั่วโลกที่กำลังเรียกร้องอยากให้คู่นี้มีการ rematch ครั้งใหญ่ของสองตำนานอย่างซุปเปอร์บอนกับทางด้านชิงกิตอาลาซอฟครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวกันก่อนว่าทางด้านข่าวนั้นนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ ในการต่อสู้ครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียวที่แฟนๆมวยนั้นเรียกร้องครับ ซึ่งเป็นการให้มีการ rematch ครั้งใหญ่ระหว่างสองตำนานคิกบ็อกซิ่งอย่างซุปเปอร์บอนกับชิงกิตอาลาซอฟครับ ไม่มีอะไรเทียบได้ครับกับความตื่นเต้นของการได้ชมทั้งคู่กลับมาปะทะกันอีกครั้งครับ ระหว่างชิงกิตอาลาซอฟกับทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน และแฟนๆของ ONE Championship ครับก็อยากจะเห็นซุปเปอร์บอนต่อสู้กับชิงกิตอาลาซอฟอีกครั้งมากมากที่สุดครับ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ครับ ONE Championship ได้แชร์วิดีโอของซุปเปอร์บอนขณะฝึกซ้อมบนอินสตาแกรมของเจ้าตัวครับ และถามแฟนๆว่าว่ามีอะไรที่รอคอยสำหรับนักสู้ชาวไทยคนนี้อยู่บ้างครับ และหลังจากนั้นเองครับก็ถือว่าเกือบเป็นเอกฉันท์ครับ แฟนๆมวยนั้นเรียกร้องให้ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ต่อสู้กับแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทของ ONE Championship คนปัจจุบัน นั่นก็คือชิงกิตอาลาซอฟในความคิดเห็นส่วนใหญ่ครับ ซึ่งในความคิดเห็นของแฟนมวยครับก็ได้คัดมาประมาณหนึ่งครับ บ้างก็บอกว่าเราอยากจะเห็นเขาเผชิญหน้ากับชิงกิตอาลาซอฟอีกครั้ง บ้างก็บอกว่าการ rematch กับชิงกิตอาลาซอฟเป็นไฟต์ใหญ่รายการเดียวในตอนนี้ และเราอยากจะเห็นมันมากๆ และบ้างก็บอกว่าซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินปะทะชิงกิตอาลาซอฟภาคสอง บ้างก็บอกว่าแทบรอไม่ไหวแล้วสำหรับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินปะทะชิงกิตอาลาซอฟภาคสอง บ้างก็บอกว่าซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินปะทะชิงกิตอาลาซอฟสองได้โปรด และนี่ก็คือความคิดเห็นที่มีต่อซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินณตอนนี้ครับ ซึ่งก็อย่างว่าแหละครับ หลังจากที่ชิงกิตอาราซอฟครับได้กระชากเข็มขัดของซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินมาแบบช็อกโลก และเจ้าตัวนั้นก็ได้ขึ้นป้องกันแชมป์กับทางด้านมารัตกริกอเรียน ส่วนทางด้านซุปเปอร์บอนนั้นครับ หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับชิงกิตอาราซอฟโดนกระชากเข็มขัดไป เจ้าตัวก็กลับคืนฟอร์มมาด้วยการเตะน็อกเอาท์ก้านคอ ทางด้านไทฟุนออสแคนไปแบบสวยงามครับ และไฟต์ต่อมาครับของเขาก็เป็นการขึ้นชิงแชมป์มวยไทยกับเจ้าบัลลังก์อย่างตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ ก็ถือว่าชัดเจนสุดๆนะครับ ตอนนี้สำหรับแฟนมวยชาวไทย แล้วก็แฟนมวยชาวต่างชาติครับ ซึ่งในการที่สื่อต่างชาติครับนำประเด็นนี้ไปออกสื่อในระดับโลกนั้นก็ถือว่าสุดยอดครับ และก็เป็นที่ น่าสนใจน่าเตะตาของแฟนมวยครับก็เหมือนกับว่าไฟต์นี้ครับเป็นการสอบถามของทั้งสองฝ่ายครับซึ่งชัดเจนเหลือเกินว่าทางด้านซุปเปอร์บอนนั้นเคยประกาศหลายครั้งแล้วอยากจะ rematch กับทางด้านชิงกิตอาราซอฟเหลือทนสุดๆแล้วครับสำหรับทางด้านซุปเปอร์บอนครับแต่ลองหันมาดูทางด้านชิงกิตเองครับก็ยังคงมีปัญหาภายในไม่รู้ว่าปัญหาอะไรครับบทสรุปข้อสรุปชัดเจนหรือไม่ชัดเจนเราก็ไม่รู้ครับเพราะว่าตามที่เราเห็นแล้วนั้นน่าจะยังวุ่นวายพอสมควรครับอย่างไรก็ดีครับเราพูดในมุมมองของแฟนมวยครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือระดับต่างชาติตอนนี้ครับและนี่คือเจตจำนงของแฟนมวยครับที่อยากจะดูซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินปะทะเดือดชิงกิตอาลาซอฟเจ้าบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทณตอนนี้ครับก็ถือว่าเป็นศึกที่สุดของที่สุดครับที่สุดของ ONE Championship ที่สุดของโลกและนี่คือไฟต์แห่งความฝันของแฟนมวยได้โปรดเถอะพระเจ้าถ้าเกิดไฟต์นี้จริงๆน่าจะกระชอนโลกเลยครับถือว่าแฟนมวยให้ความสนใจทั่วโลกครับสำหรับคู่นี้เองครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรแอดมินจะอัปเดตอีกเช่นเคยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ